เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ เจ้าของขายเองนะครับ SUV เจ็ดที่นั่งปี สองพันสิบสอง ราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ไปขับเที่ยวขับใช้งานออกเดินทางไกลกันได้ทั้งครอบครัว รถใช้น้อยครับ ส่วนใหญ่จอดไม่ค่อยได้ใช้ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบ ราคาเปิดมาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อรองได้ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับ ราคานี้สภาพรถก็สวยงาม สมราคา คุ้มค่าเกินราคาด้วยซ้ำนะครับ รถสภาพดีมาก ขาหน้าเดิมๆบางๆ รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆ ให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบาะพับเรียบปรับนอนได้ครับ ปรับเป็นที่นั่งสามแถวก็ได้ หน้าหลังเดิมๆ ภายในสมบูรณ์ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ไมล์เพียง สองแสน เท่านั้นเอง แผงคอนโซลสวยงามนะครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะหนังแท้ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ไม่เคยติดแก๊สครับ น้ำมันล้วนๆสดๆเลย รถสวยราคาถูกครับ พิกัดดูรถอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ